Lower to the ground and it's now you see you spent your whole life taking the best of me. Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear?
สวัสดีครับผมนี่คือ Gzen ที วี ครับผมกับเกม FIFA สิบเจ็ด Manager Mode นะฮะ ตอนนี้ก็ได้มาคุมทีมชาติบราซิลกันแล้วนะครับผมได้คุมมาดริด ได้สองแชมป์ไปแล้ว นี่เราก็ต้องเข้าสู่โหมดทีมชาติแล้วผม ไปไปเลย นะ สัญญานักเตะเอ้ย อะไรของนักเตะของมาดริดอะไรค่อยค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ต้องคุมทีมชาตินะ ก็ เลื่อนให้มันไปเร็วๆเลยนะ โอเคไม่ต้องแวะอ่านอะไรทั้งนั้นแหละไปเลย โอเคเจออุรุกวัยครับผมนะ คุมทีมชาติบราซิลเจออุรุกวัยของหลุยส์โซเลสเลยทีเดียวนะ ซึ่งเนี่ยผู้เล่นตัวจริงที่ผม คัดมาอย่างดีแล้วนะฮะ อารันบอกว่าจะเอาอารันออกแล้วเอาลาฟินยามา แต่ผมว่าไม่เอาเอาอารันก็ได้นะเผื่อมันจะเก่งไง นะ โอเคนะนัดแรกย้ายผีกาก้าลงก่อนนะฮะลงตัวจริงนะฮะแต่เป็นตัวจริงนะก็จะมีผู้รักษาประตูครับผมเป็นดิโก้อาเวสนะฮะ กองหลังคู่เป็นฟิลิเป้หลุยส์ยืนคู่กับดิโก้ซิวานะฮะ แล้วทำไมเนย์มาร์เป็นกัปตันวะ What อ๋อเนี่ยกัปตันก็มาอยู่ที่ ดิโก้ซิวาแล้วโอเค แบ็กซ้ายก็มีมาเซโลนะครับผมกองกลางมีคาเซมิโร่ยืนคู่กับอารัน มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นริคาโดกาก้านะหรือพีกาก้าแล้วนั่นเองนะ กองหน้าสามประสานนะครับผมปีกซ้ายเป็นเนย์มาร์ปีกขวาเป็นฮักกองหน้าตัวแบบเป็น ปาโต้นะ อืม มา นี่ผมอัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคืออัดต่อเนื่องเลยนะคือบางทีผมอาจจะไม่ได้เอานักเตะที่ท่านผู้ชม <laughs> เลือกให้มานะทีมชาติบราซิลนะไว้ตอนคัดบอลโลกแล้วกันตอนนี้ก็คือบอล เออโคเฟสขับนะผมขอเล่นตำแหน่งตำทีมชาติบราซิลตามใจผมก่อนแล้วกันนะ อืมมา โอ้โหคนละสีกันเลยนะอืม มามาดูเดอะฮักครับจะปั่นฟรีคิกดีแค่ไหน ดูกัน เฮ้ย นี่โอ้ยปั่นยังโหด แต่ทำไมถึงใส่เบอร์สิบสามเนี่ยมันดูไม่เข้าเลยนะเออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้นะ อย่าไปซีเรียสก่อนเรื่องพวกเบอร์นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนหนึ่งจากจบนั่นนี่แหละมาผมมาที่ สนามเลยก็ไม่รู้ฮะทีมชาติอุรุกวัย
A warm welcome to this Confederations Cup match.
ฮะ
This is a, a mini World Cup with a, a leading country from each of the world's major football regions and a, a competition of growing significance.
โค้ช เฟสขับ นะฮะ อุรุกวัยเจอบราซิลนะครับผม บราซิลมาไงการคุมทีมของมิสเตอร์จีเซนด้วยนะฮะ
Was the Brazil team of the nineteen seventy World Cup the one you watched as a boy?
บอกเลยว่าเทพ แน่ๆฮะ
Was The greatest football team you ever saw?
ก็นี่เป็นการคุม ทีมบราซิล
Very highly, Clive, I think in anybody's list of
นัดแรกของมิสเตอร์จีเซน ด้วยนะฮะคุมทีมชาตินัดแรกของมิสเตอร์จีเซน
all-time great teams. It just had everything. It had pace, technique, it had power, it had individual brilliance.
เลย นะครับผม ก็ไม่รู้ จะ
My goodness, that team would have taken some beating in any era.
เป็นยัง ไงนะก็ นัดนี้คงจะได้รู้ว่าสองประตูใช้เป็นดิโก้อัลเวสกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งทีมชาติบราซิลในชีวิตจริงผมเห็นมันไม่ค่อยใช้ดิโก้อัลเวสนะแต่ในเกมผมจะใช้ดิโก้อัลเวสนะไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามนะ บอกเลย เฮ้ยมาร้องทีมชาติเอ้ยร้องเพลงชาติ นี่ก็เพลงชาติอาร์เจนตินาใช่ปะ เฮ้ยทีมชาติเพลงชาติอุรุกวัยเนี่ยมีหลุยส์โซเลสคาวานี่นะโอ้โห สองตัวนี้อันตรายฮะตัวอื่นช่างแม่งฮะ ทีมชาติอุรุกวัยมาทีมชาติบราซิลฮะ เนี่ยฮะดาวิดลุย ดิโก้ซิวามาเซโล สรุปเนย์มาร์เป็นกัปตันใช่ปะ เออกูให้มึงเป็นกัปตันก็ได้เนเนย์มาร์ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วอะ นะเนย์มาร์เป็นกัปตันนะ ฝั่งอุรุกวัยนี่ดิโก้โกดินนะครับผมเป็นกัปตัน อืมเนย์มาร์เป็นกัปตันมันดูไม่ค่อยเข้านะเท่าไหร่นะ คือเนย์มาร์มันไม่ค่อยมีคุณสมบัติกัปตันเท่าไหร่อะเอาจริงๆ เนี่ยปาโต้ฮักใส่เบอร์สิบสามปาโต้ใส่เบอร์สิบห้า ช่างดูไม่เข้ากันยิ่งนัก อืม เนี่ยมิสเตอร์จีเซนนะต้องตามมาคุมทีมชาติด้วยนะ อืม โอเคประชุมทีมมาแล้ว ต้องจับไปที่เอดิสันคาวานี่นะ โอเค
It's Uruguay who get the match underway in a really special atmosphere.
เริ่มเตะกันแล้ว ผม โอ้เนย์มาร์แม่งวิ่งไวมาก เอาไว้นี่ผมใช้คูตินโญ่เหรอผมไม่ได้ใช้ผีกาก้าลงเหรอวะไม่ไม่ไม่
Suarez. Suarez.
ค่อยมาครึ่ง หลังได้แต่ที่รู้มันบุกมาแล้วอะคาวานี่ไม่วิ่งไวงั้นนะโอ้จะจ่ายให้หลุยส์โซเลสดิโก้ซิ
Uruguay on the attack.
วาดักได้ไง
Defense held.
เออเนย์มาร์ให้ไอ้คาเซมิโร่ครับผม มาที่เนย์มาร์ครั้งหนึ่งครับไหลให้มาเซโล่แบ็กจอมบุกครับผม
This is Neymar. Patient build-up.
มาดิ นี่ไง เอ้าดิโก้โก ดินสกัดออกไปได้
Gets it clear. Ball's out for a throw-in, a Brazilian throw-in.
อืม
This is Neymar.
เนย์มาร์กับตันทีมด้วย อา รัน
Goes for goal. Shot coming in, blocked.
เดี๋ยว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 ติดยิงติดบล็อกว่ะ คูตินโญ่
Looking for the telling pass.
เดี๋ยวนี้ เอาเวสเดี๋ยวนี้เอาเวสโดนเสียครับมา
Oh, you don't want to be giving away free kicks there.
ขอ ฟรีคิกงามๆเลยผมจะให้เดอะฮักปั่นนะฮะ ฟรีคิกงามๆเลยฮะ ไง ไม่มีใครจะยอมรับผิดใช่ไหมเอาใบเหลืองไปกินซะ
The referee has taken his name, but that may not be the worst of it.
คนดูเอเลยฮะ เบอร์สิบหกอาร์เจนตินาเอ้ยไม่ใช่อาร์เจนตินาอุรุกวัย
Look where the free kick is.
โดนใบเหลือง
Well, that's silly play all round because uh, he's picked up a yellow card and he's now given his team something to think about.
เออ
They've got to defend an awkward situation here.
ล้มทั้งยืนแล้วเดนเนียลเวสเนย์มาร์ปั่นเนาะ เอาลองดูก็ได้ไอ้เชี่ยเบาไปวะ
The wall did its job.
เบาไป
This will be a corner to Brazil.
มันใกล้เกินอะตำแหน่งมันใกล้เกิน ฉลับด้วยนะเนย์มาร์เปิดมุมเข้ามา
Cleared well out of danger.
เออโอ้เขาว่านี่เคลียร์ออกไปเลยวะ
It's out, it'll be a throw in to Brazil.
เจอลูกไวด้วยนะ
Daniel Alves.
เดนิเอลเวสอะ อาเซเมโล เอาอาเซเมโลโดนจิ้มเนมาเซโลมาเอา
Brazil looking dangerous here. Terrific pass.
โอ้ เข้ามือประตูของอุรุกวัยเลย จอมโหดอุรุกวัยนะ มาเจอแซมบ้าบราซิล
Trying to get down the sides of the defence here.
โอเคมาเซโล แย่งได้วะ
Attack comes to nothing. They've got to be careful not to get caught on the break here.
มาเน มามาคืน ให้มาเซโลฮะ
Oh, that is frustrating. I thought there was something in that, but now they have to get back and get their shape.
มาเซโลนี่วิ่งอย่าง ไวเลย โอ้จะส่งคืนให้เนมาร์วะ
Won the ball.
โอเคครับมาที่อารัน
Plenty of players committed to this attack.
มาเซโล ฮะ
This is Neymar.
เนมาร์ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คูตินโญ่กลับ
Worked that well, maybe a chance for Brazil.
ตัวกลับใจยิง
He'll go for goal.
เรียบร้อย
Scores! They've made the breakthrough.
หนึ่งศูนย์แล้วครับผมจากฟิลิปเป้คูตินโญ่นะ น่า อยากให้เตะใส่เบอร์อะไรบอกได้นะผม นี่มาใส่เบอร์สิบเอ็ดก็ดีอยู่แล้วนะ ดูฮะประกบไม่อยู่ครับผม กบคูตินโญ่ไม่อยู่ เรียบร้อยครับประตูแรกคูตินโญ่นะ
Back underway. Scoreline to one nil. Gargano.
มา
Gargano.
อาการโห ชื่อ อะไร
Putting together a few passes here.
เออ
It's a throw in in an advanced position. Uruguay can do something here.
เออ
Clever touch. He's got free momentarily.
โอ้ยแม่งเปิดมุมเข้ามาเออเข้ามือ นิโก้เวส
And that's tamely into the hands of the keeper.
โกเวสบอกรับสบายฮะ เดี๋ยวฮัก อารันอารัน มาที่ปาโต้โอ้ยปาโต้แม่งไม่อยู่ในเกมเลย
Pato. Good combination play there.
นะเอาคูติ นโญ่หลุดไปอีกแล้วฟิลิปเป้คูตินโญ่เรียบร้อยส
Now what's on for him here? Tries a shot.
องศูนย์
He's got it!
Such a classy finish, Clive, that is. He's a cool, cool customer.
น่า
Once he broke free of the back four, he was never gonna miss with just the keeper to beat.
คูติน โญ่เหมาสองเลยครับ ผมดู
He's really enjoying himself out there.
ปาโต้นี่ไม่อยู่ในเกมเลยวะ
Two goals already, and you wouldn't bet against him scoring again, would you?
เนี่ยคู ตินโญ่ ซัด ด้วย เท้าขวาเลย ยิงสองเข้าให้แล้ว
Had to be goals in this one. It's now two
เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนตัวยังไม่ครึ่งหลังเลย
nil. Gargano.
มา
Maxi Pereira.
มักซี่
Marcelo.
โอเคมาเซโลครับผมดิโกซิวาอีกแล้ว คาเซมิโร่ฮะ คูตินโญ่ครับผมอลิซานเดียปาโต้ เอาปา โต้
Timed the challenge well. Uruguay on the attack.
มาแล้วคาวานี่ไปแล้ว
Could be dangerous.
เฮ้ยจอ จอเลยโอ้โห
This is a chance. Extraordinary.
ไม่มีคนประกบเลยนั่น น่ะ
Oh, that's a brilliant goal.
เบอร์เจ็ด
Great delivery, and all you need is someone to apply themselves, someone to go and want to score a goal.
ของลูกไวฮะโอ้โห โล่งๆเลยฮะ แม่ ดูว่าคาวานี่ฮะเห็นเพื่อน
Marvellous goal. Didn't give it a second thought.
ยืนโล่งๆ
Bang.
What a finish that is, Clive.
โอ้ไม่มีคน ประกบจริงด้วยผมไอ้เบอร์เจ็ดวิ่งมา
Such a beautiful one-touch finish.
จิ้ม จิ้มแล้วเข้าเลยฮะ โอ้ดูเซ็งเลยฮะมิสเตอร์ชีเซนโอ้ไม่ไม่ประกบเลยอะไรมามองเนี้ย อ่านบ่นอยู่
Here we go again. Scores two one.
โอเคโดนตีไข่แตกจนได้วะ
Here's Hulk.
จินโยฮักคาเซมิโร่
This manager's talked a lot about his pride at taking charge of the national team for the first time here.
มาเซโล จินโยครับ ผม คาเซมิโร่
What he's not talked very much about is the pressure, but there will be plenty of that on him.
ปาโต้ครับผมมา ที่เดอะฮัก เดอะฮักบอกขอหน่อยเหอะโอ้
Big chance! Oh, he's missed it!
ย โอ้ย
Back off the bar!
ซ้ำไปเด้เนมา โอ้
Oh, great work by the keeper.
ย โอ้ดูเดอะฮักแม่งยิงได้ลุ้นเลยนะ เนี่ยดูครับล็อกยิงด้วยขวาข้ามขนาดนั้นดูโอ้โหบอลชนคานด้วย เนมาซ้ำแม่งผู้รักษาประตูก็ ไหวตัวทันแล้ว
From a very well-struck shot.
อืม
Thought that Brazil gets a hard time with this lead still intact.
เออ
Important psychologically.
โกซิวา เดนี่อาเวสฮะ อารัน
This is Neymar.
เนมาครับผม มาเซ โล
The uh, man in charge has signalled how much stoppage time there will be.
โอเค ต่อบอลกันอยู่กลางสนามตอนนี้เริ่มบุกแล้ว
Just building the attack.
เอารัน เอารันล็อกโอ้โหไม่ผ่านโกดินว่ะเฮ้ย มักซี่เอ้าเนมาเสียมักซี่ หมดครึ่ง แรกบอดีครับ
We've reached half-time in this one.
ผม เรียบร้อย เออ ได้สองประตูจากคูตินโญ่นะแล้วก็ก่อนที่จะโดนทุกวัยตีไข่แตกนะ คูตินโญ่มันเก่งนะตอนนั้นเราควรพักมันได้แล้วเอ้ยยังก่อนให้ต่อยสักหน่อย ก่อนเอาผีกาก้าลง อืม
It's Brazil with a restart. More of the same should be enough for them.
มาเดือฮัก เดือฮักจ่ายมาที่ คูตินโญ่
Brazil coming forward.
มาที่
They're starting to settle into a rhythm now.
คาเซมิโร่ครับผม มาที่คูตินโญ่ฟิลิเป้คู ตินโญ่ยิงติดบล็อก
Goes for goal.
อื
Not allowed the room to shoot.
ม
It'll be a throw in to Brazil.
โอเค
Hulk.
หักมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวท เปิดเข้ามา
Using the full width of the pitch.
เออ
Dangerous cross.
จะโมงสัก หน่อยก็ไม่ได้โอ้โห
Defenders there though.
เออ
Gargano.
หายแล้ว โอ้ย ไอ้คาวานี่แม่งเล่น skill move
Possession changes hands. Pato.
ปาโต้ฮะนี่ฮะโยนข้ามมาให้คูตินโญ่ไม่ผ่านนะโอ้โห
Alerted.
นะ นี่เอาผีกาก้าลงมาได้เลยผมเรียกผีกาก้ากลับมาติดทีมชาติด้วยนะ
Deception.
ไงล่ะไม่ธรรมดาบอกเลย เออ
No one was getting to that before him.
เนี่ยรันมาที่เดอะฮัก ลินโยฮะ เนมาเอ้ย
They stood firm.
ส่งหลังให้ผู้รักษาประตู
Pereira
มักซี่อ่ะนี่ไงเดเนียล เวส
couldn't retain possession.
เอา โอเค เดอะฮักยังไงฮะเดอะฮัก นี่เดเนียลเว
You've got to feel this concerted pressure will tell eventually.
ส นี่ไง โอ้ยข้อ
And that is in the keeper's hands now.
มือ ประตูฮะ อืม ที่เนมากับตันทีมนะครับผม
Neymar.
ตินโย
Brazil looking dangerous.
โอ้ยลึก ไปว่ะ
The keeper has it there.
โอ้โหคาวานี่ เฮ้ย
They're well on top at the moment.
เออ
Has he found someone?
เฮ้ยจอจอ เลย
Shooting chance. Brilliant! No such thing as a lost cause to this team.
โอ้ สอง สองเลยว่ะ
I love watching this team play like this, Clive.
สอง สองแล้วโอ้ไอเบอร์เจ็ดยิงอีก
Great football, quality delivery, and they've got bodies in that box.
แล้ว เบอร์ เจ็ดคนเดิมฮะเพิ่มเติมคือยิงลูกที่สอง
That's two goals for him now.
โอ้ยหลุยโซเลสแม่งเปิดแม่นอีกแล้ว
It's just so difficult to keep quiet.
แล้วยืนโล่งๆอีกแล้วนะ โอ้โหโดนประตูแบบเดิมเลยอะโดนแบบเดิมเป๊ะเลย
This is uh, turning into quite a game.
โอเคตอน นี้เปลี่ยนเอาผีกาก้าลงมาแล้ว
two two it is now.
ว่ามันจะเก่งนะ
Here's Hulk.
นี่เอาเวสผมปาโต้
Pato.
เอาปาโต้
Got to make better use of the ball than that.
ปาโต้วิ่งช้านะ
Godin. We're into the final quarter now, just twenty more minutes.
เอคาวานี่ครับผม แม่งรู้ไวมันเก่ง ไง
Uruguay can do something here.
แม่งเอ้ย เอ้ย
Suarez!
โอ้ยติดดีนะ ติดบล็อก
Referee has signalled a Uruguayan corner.
แม่งลุยโซเลสอยู่ตรงกลางแม่งโคตรอันตรายเลย ดูยิงติดบล็อกมาเซโลฮะนี่ โอ้มาเซโลบล็อกได้ฮะ
The player doesn't look too happy about it, but the change is being made for his good. If he picked up a yellow card, he'd be out of the next match, and then he'd be unhappy.
นี่ แม่งเอ้ยนำก่อน สองศูนย์ โดนไล่ตีเสมอ สองสอง
Got away from him somehow.
ผีกาก้าเออ
Thought he had it there.
เออ
Alexandre Pato.
โอเคคาเซมิโร่ นี่มาเซโร่ครับผม
Marcelo.
มาที่คาเซมิโร่อีกครั้งหนึ่ง
Finding their men well, aren't they?
มาให้เน มา จูเนียร์โอ้ยโกดิน
He's got away from his marker.
ผมน่าจะล็อกหลบโกดินก่อนว่าก่อนที่จะยิงแม่ไม่น่ารีบเลยเมื่อกี้
Biding their time, keeping the ball.
โอ้ยปาโต้เอ้ยปา โต้
Claims the ball.
ปาโต้เอ้ย
We're into the last ten minutes now.
นี่
Time running out.
Here's Hulk.
ฮักครับผม
Brazil could do something here.
ไหลไม่ผีกาก้าผีกาก้าล้มจุดโทษ
Penalty. The referee had no hesitation in pointing to the spot.
เรียบร้ อย ใบ เหลืองด้วยครับผมเอาแล้ว
Well, this could be the defining moment in the match.
วะ
It's almost certain to be, whether he scores or not.
มาถึงผีกา ก้าแม่งเรียกจุด โทษได้ฮะ
This will decide it.
He's just a bit impetuous there. He just needs to stay on his feet, just keep his cool.
ดูว่าโดน เสียบล้มในกรอบเขตโทษเลยฮะผีกาก้า เนย์มาร์ต้องเป็นคนยิงอยู่แล้วละ เออ
No mistake.
เบาๆพอตรง กลาง
Just had the air of a man who knew what he was doing, and he did.
ไง ยิงเบาๆเพราะว่าสามสองแล้วกลับ พลิกกลับ
He's just so cool, isn't he?
กลับขึ้นมาแซงอีกครั้ง หนึ่ง
Never looks like missing.
ดูว่ายิงตรง กลางผู้รักษา
Spot on.
He knew exactly what he wanted to do, and he just carried it out perfectly.
ประตูแม่งพุ่ง สุดตัวเลย ยิงเบาด้วยนะแปรเบาๆอื้อ วัดใจยิงแบบว่ายิงวัดใจผู้รักษาประตูเลยนะผมเนย์มาร์
Match restarts. Scores three goals to two.
โอเค เออ
All the best teams
เปลี่ยนตัวเดี๋ยวรู้สึกผมไม่ค่อยได้เปลี่ยนตัวเลยนะ
have ruthless
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไอเฟอร์โรเบโตเฟอร์มิโน่ฮะ เออ เป็นเลี่ยนมาแทนเดอะฮักด้วยนะครับ โอเค
streaks. Brazil just haven't let go in this game. Ahead at half-time, still ahead. No let up.
แม่งเล่นต่อบอลกันสองคนเลยเลย
Maxi Pereira.
มักซี่
Really good football.
เออ ยังไงเนี่ย
Pereira.
เออเดนนี่เอาเวส
It's a chance.
โอ้ยยิงเลยอย่างนี้ ก็เข้ามือดิโก้เวสดี
Good save that.
ฮะ
Managed to hold on.
ไป เหลือฮัก เดนนี่เอาเวสฮะ
Referee has informed the fourth official how much stoppage time there will be.
เอารันเอา รัน เอารัน
Just the two minutes.
เอารันล็อกโอ้ดิโก้โกดินแม่ง
Now, who's calling for it?
อ่านเกมขาดว่ะเฮ้ย โอ้โกดินแม่งอ่านเกมขาดเลย
So alert to see that and get to it.
เอานุ้ย หมดเวลาการแข่งขันคือเอ้ยหมดเวลาการแข่งขันแล้วนะผม
Just what the manager ordered that. It's a good result,
บราซิลก็ เฉือนชนะอุรุก
a good scalp in his first game in charge.
วัยไปสามประตูต่อสองนะได้ประตูจากฟิ ลิปเป้คูตินโญ่สองประตูแล้วจาก
Good start to his career.
เนย์มาร์นะจุดสั่งงานจุดโทษอีกหนึ่งลูกนะครับผม ส่วนอุรุกวัยได้จากไอเบอร์เจ็ดสองประตูเลยนะ โอเคการคุมทีมทีมชาตินัดแรกของมิสเตอร์เจเซนก็สามารถชนะอุรุกวัยได้นะฮะ เออเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไป
Argentina two, Australia one. Uruguay two,
ต่อไปเจอออสเตรเลียนะ
Brazil
ฮะอาร์เจนตินาก็พลาดเสมอ
three.
อ๋อไม่ใช่อาร์เจนตินาชนะ ชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่มันบอกไหมวะ หืม ซานเชสของอุรุกวัย ไม่ใช่อเล็กซิสซานเชสนะซานเชสอะไรก็ไม่รู้นะที่ยิงสองประตูไอเบอร์เจ็ดอะ นี่ฮะ โอ้ยเจนติน่าชนะออสเตรเลียไม่ขาดแล้วสองหนึ่งนะ โปรตุเกสแพ้เยอรมันหนึ่งต่อสองเม็กซิโกชนะไอวอรี่โคสต์สามศูนย์เลย โอเค คลิปนี้ขอเล่นแมตช์เดียวแล้วกันนะ เออเนื่องจากผม ผมนั่งเล่นต่อเนื่องจากเออ อี พี ที่แล้วนะก็ขอพักก่อนแล้วกัน นักเตะขี้เหนื่อยใช่ไหมเลย นะก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเปลี่ยนเบอร์เสื้อนักเตะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนอยากให้นักเตะใส่เบอร์อะไรก็บอกกันได้นะครับผมก็ ไว้แค่นี้ก่อน <laughs> ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ